มาแล้วพุ่น ขึ้นห้องไปแล้ว ชึบ พี่น้องเพิ่นมาแล้ว
นี่บ่
<laughs> มาแล้ว
นี่ละน้องแน่นเนาะเขาเบิ่งซุมื้อ
<laughs> บอสมาถึงแล้ว จ้าแม่
บอยสวัสดีครับ
ยอยมาแล้ว
นี่ละน้องแนน
<laughs> ระวังเตะเหล็กเด้อแม่
เบิ่งคู่มือเด้อเบิ่งคู่มือ
ขอบคุณค่ะ
แม่เบิ่งคู่มือ
ฮึบฮึบฮึบ ไป เดี๋ยวพี่น้องมาแรงนี่ม่วนกันอย่างแน่นอน เสียงข่อยก็ได้
ดวงกับผู้งามเบิ่งเต้นแล้ว
บอสกับซ้อมาถึงแล้ว <laughs>
ยอนยอนนึกกัน
ย้อนดูพะนะ อืม ค่ะ มาฮอดแล้วพี่น้อง สามทุ่มเราทำการแสดงนะคะ บอสมาถึงแล้ว ซอก็มาถึงแล้ว มารถคันเดียวกันด้วย กะสิมีมื้อนี้แล้วก็มีมื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งนะคะที่ อยู่งานวงนำกัน เพิ่นกำลังแต่งเอาของ อ่าวันนี้อากาศหนาวเย็นตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลย อากาศวันยพรก็บ่ดีขึ้น เพราะว่ามันหนาวนี่ล่ะ ก็เลย บ่เซาง่าย <laughs> อีกแล้ว วันนี้จะมีโชว์ ไหนให้ชมพี่น้องรอติดตาม ไลฟ์สดทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะ ใน ส่วนของเบื้องหลัง ให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อืม ชึบ ได้ สอเรายังบ่ลงรถค่ะ
ที่ใบบนนะ
ชึบ เดี๋ยวเราก็จะไป ซ้อมด้านหลังเวทีสวัสดีครับ เป็นตาเมียให้ ไผก็ได้ งานเดือนหนึ่งบ่แม่น ไอ้สี่สิบงานพู้นบ่ เพราะว่ามื้อหนึ่งหนึ่งนี่เลารับงาน มื้อหนึ่งไอ้ <coughs> สองงาน สามงานเป็นอย่างต่ำ ไปพี่น้อง แต่งตัวก่อนบัดนี้ เลาบ่ทันได้ลงรถเด้อ เลาอั่น พักผ่อนอยู่เทิงรถอยู่ แต่ว่าอ้ายน่าจะไปขายบอสแคก่อน ก็เลยลงมาก่อน วันนี้มาสนุกกันนะครับ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรเด้อค่ะ